มันเต็มกระดุงแล้วได้แมว
เอา
นี่บ่
เออ
บ่บ่ย่านปวดเหี่ยว
นั่นเด้
โอ้โหเต้นดงดง
คือว่ามึงหมานคักแท้
นี่ดิ
โอ้
มาเด้อ
คนไทยเนาะ
ป่าหาป่าเมื่อเนาะ
หน้าตาดี
อะไรเบาเนี่ย
ผู้ใดไปซาไว้
นี่มี
ไม่มีใด
เขียวลูก นั่นก็จะไปแห่กฐินมื้อนี้นะ
ป่าอย่างไงที่พ่อแม่เราที่รถเอาป่าพากระถิ่น
เพิ่งเห็นบาทหนึ่งครับ
ได้แล้ว
บ่
มีแต่หัวแข็ง
ว่าแล้วเขาก็
บ่ มองมาลอง
จะอยู่ใส่
เอาแม่ท้ายค่ะแม่บานี้นะ
งานเดถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว
เขาบอกไทยกับเป้าไทยเนี่ย
แม่นความ
ยกไปเลย ยกไปเลย
ว่าใส่หัวอาหารหน่อยยังไง
เพิ่นยังบ่เสียเจ้าเสีย
โหดแล้วครับโหดแล้วโหดแล้ว
โอ้ย
เราเป็นผู้สาวเนาะ
เจ้าเฮ็ดคู่แต่ง เจ้าเฮ็ดคือเพิ่น
แล้วก็สาวกันล่ะนะ
จะต้องไปแช่หัวอาหารมันหอมไว้
ดูอย่างนี้ เอาเอาเอาไปเนี่ย
เอาเอาเอาป่า
แม่เอาแม่
ป่ามาแล้วก็บ่หูเมื่อขี้อยู่อันนั้นก็ได้
ว่าอยู่ให้เราบอก
โอ้ยเจ้าพ่อว่าเพิ่นว่าบ่ติ
เออย่ามป่ามาบ่บ่ถึง
ป่าว่าต่ำก้น
เดี๋ยวแต่มันจะกินหัวคนแล้ว
ใจมันเต็มเขาถุงวอด
ผู้นั้น
ครับแต่ว่าแต่ว่าเอาหัวอาหารแช่อยู่ที่
เออ
โอ้สิได้เศร้าแบกเบ็ดมันมาถึงกระดุงบ่
มามา
อย่า
เอาล่ะไปหลายอย่าง
นี่ยก
แม่แม่
ไม่
แม่
โอ้ย ก็บ่เพื่อว่ามันเตียนหรอกให้สิได้ยกลัดหรอก
เต้นแล้วเต้นแล้ว
คุณเอา ปลาข้าวของ
โอ้ดังนั้นทั้งมาประโดออก
โอ้มันไล่กินปลาของ
มาแล้วเมียเอ้ย
ปลาขาวนี่ยังมันโดด
โอ้ดังเลย
เริ่มแล้วดิ เออเอานั่นล่ะไปก่อนน่ะ
ของเอาโลด
ได้ยินเสียงสวดกับพี่แห้งใจได้ป่ายังเอารอด
ว่าแต่มันถือสิ
เดี๋ยวก็ดิเดี๋ยวก็ยกแม็ก
เอาเจ้าขึ้นทางไหนผู้ซอย
ฮะ
เจ้าขึ้นทางไหน
คนก็สิเมื่อทั้งที่แล้ว
บ่
งาน ไปพุ่นกับไกลแล้วเมื่อนี่ก็สิโค้งว่าขึ้นมาพี่
ที่มันบ่อนมากท่วมมาก
ลูกปลาโดนะ
ไปดู
จังได๋ก็ลูกปลาโด
ตัวใหญ่ขึ้นตัวน้อย
เออพ่อขั้นกระดุงนะ
บ่บ่บ่อันนี้รุ่นนี้รุ่นน้อย บ่ นี่รุ่นนั้นน่ะ
มาแก
รุ่นบ่สมประกอบ
ต้นของ
โอ้ย
ของเป็นหลัก
ของมึงเอารถทิ้งไปเฮ็ดปลาแดก
เฮ็ดปลาแดกนั่นเลยกูว่าเอามาโลดด้วยที่ปลาแดกมันก็ไม่หมอนะ พอตัวเมื่อให้มือเดียวพอแล้วได้เก็บถังแล้ว
บ่เอาแล้วเด้อ
โอ้ย
มันจะขึ้นมาทางข้าง
เอาไปตากแห้งไงพิง
เอาบ่แม่จะเอาเมื่อให้
อืม เป็นว่าอันหางามกู เลามักมักได้ทิ้งปลาข้าวของ
เอื้อยเอื้อยปลาขาวด้วยนะ
ทอดแล้วบัดนี้มาเฮ็ดปลาหวาน
เลือกใส่ปลาเอื้อยนะ
เคลือบน้ำตาลให้เลา เลามักกิน
แม่นอันนี้โอ้ยขึ้นแล้วถึงคุณน่ะ
ถือถือเริ่มถือแล้วจ้ะ
เสือกเสือกขึ้นคุณ
หลายเวลามันละ
เหมือนไม่มารถบัง
มามาที่สั่ง
ทอดกรอบกรอบแล้วก็เคลือบน้ำตาล
แต่ละจุ๋มเวลาทับคุณไม่คุณ
เอาสั่นเลยบ่แม่
อ้ายาวยาวมาแม่นบ่ล่ะครับ
ทิ้งปลาขาวบอนทั้ง
ป้าจิ
ปลา
ทาง
อืมตามลงบ่ได้เนาะ
อืม
ต้องมีปองเนี่ยแล่นมาบัดนี้ เหลือป้าดยาบยาบมาแล้ว
ก็โหโหแล้ว
เบิ่นเลาพกปากกาแล้วบ่
เนื้อปลาคับของ
ดิ โอ้ยเฮ็ดจังไดนี่
ปอง
ขึ้นแล้วเป็นโอ้
มีแต่แนวเดียว มีแต่แนวบ่ได้ถากเก็ดเลย
อุ้ยป่าหนังไม่ใช่จะว่าได้นี่ ใครที่ได้พกป่าหนังคือตัวข่อย
หนังเอาโลดทิ้งบ่มันเต็มของ
ฮะ มันก็นะ มันมือเป็นมันก็มาถึงมันเต็มอยู่ดากเลย
เอาบ่หวาดบ่ไหวดอกหลาเอ้ย
เป็นบ่มันเต็มขึ้นไปฟัง
ปลาอีหยังลูกกระดูกบ่ หรือปลาขาว
ตาข้าวของ
ปลาขาวของ เอามันจะลังมาเมียมันอย่างไรอยู่ คือเอาเมื่อคู่มือคู่มืออยู่ของตากแดดไว้เลาะนี่ปานนั้น
ไอ้เรา แม่เอาเมื่อบ่เบิดน่ะ
ถ้าข่อยตากแดดไว้เลาะนี่ก็บ่มีผู้ใดมาเก็บนกก็บ่มาเก็บ อีแม่เต็มตะฟังอยู่จนเหม็นแม่นผู้ใดพาข่อยเฮ็ดข่อยว่า เหม็นก็เหม็นเจ้าของเด้บัดนี้
<laughs> ปลามาหามึง
เออโอ้เฮ็ดสูตรนี้บ่ค่อยได้ปลา อันนั้นค่อยหมานปลาอันได้ปลาเมื่อหลายๆน่ะ
เออ
ตากปลาไว้
มาเพิ่มกันจ้า
มันน้ำมันก็ติดกินตัวเขามีปลาขาว ปีกายนี่คือกันแล้วกูเลือกเอาแต่ปลาขาว หลายๆก็ได้
เลือกบ่ไหว มาที่นี่สิมาฆ่าเลือกกินย่างป่าที่กินบ่ได้กิน
ไปไสแล้วลูกกระโดดนี่แล้วบ่
นี่เราคือหาหม้องนอนไง อืม ที่ถือเมียบ่ถือเมียก็สร้างเมียมันเถอะ
ป้าเราไปเบิ่งแหน่อยู่